โอ้ยยังล้นวัดไม่หายเลยแต่วันนี้โชคดีหน่อยมีเศรษฐีใจบุญในห้าง
ค่ะ
มาซื้อไปเลี้ยงลูกน้องบ้างซื้อถวายวัดบ้าง
ค่ะ
แล้วบางคนซื้อที่
อ๋อ
5,000 4,000 3,000 เอาไปถวายวัดบ้างเลี้ยงลูกน้องบ้าง วันนี้ก็เลยยุบไปพอสมควรแต่ก็ยังเก็บไม่สุด
อ๋อ
ที่ยุบเนี่ยนะไอ้สวนเราเนี่ยมันยังเก็บไม่ได้ครึ่งเลย
ค่ะเพราะว่าพื้นที่วัดสวนแก้วนี่300กว่าไร่ใช่ไหมคะแล้วก็มีการปลูกแบบเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมคะผลไม้
เก็บไม่ได้ครึ่ง ใช่ใช่ใช่
อืม
เต็มพื้นที่แล้วเก็บไม่หยุดเก็บกันยังไม่ได้ครึ่งเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วตะล้วนลูกใหญ่ๆเจ้าลังกาอย่างนี้งาช้างแดงอย่างนี้
ค่ะ
แล้วชมพู่ก็กำลังระเบิดเลย
อืม
ทุเรียนก็มาเยอะ
อืม
วันนี้ทุเรียนของวัดเองเนี่ย4 ลูกหล่นลงมา
ค่ะ
สุกพอดี ก็เลย เสกแบ่งเป็นซิกซิกซิกโยมมาทำบุญตอนนี้ต้องแจกทุเรียนแล้ว ต้องแจกทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไปทำบุญได้รับแจกทุเรียนด้วยนะคะ
งั้น ใช่และตอนนี้ที่ดีที่สุดคือ เราเรียกกันว่าเชงสังฆทาน เปลี่ยนจากสังฆทานที่เป็นถังเนี่ย
ค่ะ
เป็นถุงเป็นถังอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันไม่ค่อยจำเป็นในวัดเราก็เลยใช้ วิธีทำทุเรียนบ้างมะม่วงบ้างใส่กระเช้าใหญ่ๆแล้วถวายเสร็จแล้วให้โยมเนี่ยเอาไปทานคือเป็นอาหารบุญ
โอ้ดีจังเลย
เพราะว่า
อืมดีจังเลย
ค่ะ
จะบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม ตอนนี้เปลี่ยนแปลงเคยมาเคยเปลี่ยนเรื่องอะไรมารู้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนเรื่องเทียนพรรษาจนเป็นหลอดนีออนครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าเช้งอย่างแรงเลย
อืม อืม
แล้วมาคราวนี้ก็มาเปลี่ยนสังฆทานที่เป็นถังมาเป็น ผลไม้เป็นกระเช้ากระเช้าไป ก็เลยทำให้ญาติโยมได้ผลไม้ไปทานกันวัดก็เลยยุบลงไป
อืม
เรียกว่าไม่สนใจค่าไฟแล้วตอนนี้
<laughs> เห็นว่าค่าไฟพุ่งเหรอคะที่วัดหลวงพ่อ
ขึ้นมาเป็นแสนเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เพราะว่าเราเลี้ยงคนตั้ง 2,000 แล้วเราเก็บเขาคนละร้อยละร้อย แต่เราต้องจ่ายจริงๆเนี่ย 2,000 200 กว่า 300 กว่าต่อหัวหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เขาก็มา ให้กัน โอ้เรียกว่า เขาให้เราแค่100 เดียวแต่เราต้องจ่ายแทนเขา200
อืม
300
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะให้คนได้ไปทำบุญแล้วก็อุดหนุนผลไม้ด้วยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะคะทีนี้ไปที่หัวข้อค่ะวันนี้ตั้งหัวข้อสนทนาธรรมไว้นะคะหลวงพ่อพระพยอมคะสร้างสัญชาตญาณไม่โกงคือเห็นจากหลายข่าวแล้วมันเหมือนเป็นพื้นฐานของ
อืม
หลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะการที่เราที่จะไม่โกงเนี่ยค่ะ
โอ้ถ้าคิดหลายรูปหลายแบบแล้วมันโกงกันอุตลุดหมดอย่างที่ว่าเลือกตั้งไม่ดีก็โกง แล้วก็ที่แย่ คือยืมเงินแล้วฆ่าเขาไม่ต้องใช้หนี้
อืม
ค่ะ
ไอ้นี่โกงแบบเจ็บปวดเลย โกงแบบสังหารโหด
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็มีเรื่องของการจัดระเบียบวัดอะไรอีกต่างๆนะคะที่ยังมีช่องโหว่ของการใช้พื้นที่วัดในการหากินอะไรแบบนี้ไม่ดีก็มีด้วยนะคะข่าวก็ผสมกันมาสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ฟังข่าว วัดพระธาตุพนม วัดธรรมะ วัดป่าธรรมคีรี วัด มหานภารามอะไรเนี่ย โอ้สามวัดติดๆในข่าวเดียวคืนเดียว
อืม
เรียกว่า หนักหนาช่วงนี้ มีการยึดวัดอะไรอะไรกัน เป็นยุคที่ไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
อืม
ต้องแก้ยังไงดีคะพระคุณเจ้าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันโหดร้ายอยากจะโกงอยากจะไปได้ของเขาแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงขั้น เอาชีวิตกันเลยหรือทำผิดกันอย่างรุนแรงขนาดนี้เราจะแก้ปัญหานี้กันได้อย่างไรคะหลวงพ่อคะ
ค่ะ
มันต้องมีฝึกการให้ จนพลิกนิสัยจากเอานี่มาเป็นให้
อืม
หามาให้ได้มาแบ่ง มันจะไม่คิดแย่งของใคร การใส่บาตรทำบุญแต่เช้าเนี่ยอามาว่ากิจกรรมนี้เมื่อก่อนมันทำกันอย่างท่วมท้น บางคนเนี่ย จำได้ไหมมีเศรษฐีที่ วัดพระปฐมเจดีย์แกใส่บาตรพระเณร200 ลูก ใส่จนกระทั่ง ปากขอบพระปีเนี่ยมันขูดปากขันจนปากขันนี่บางชิบเลย
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีคนเนี่ย มาถามบอกยายใส่บาตรนี้ยายไม่จนแย่เลย
อืม
แกก็บอกว่า ไอ้คนที่ไม่ได้ใส่ก็ไม่เห็นรวยกว่าเราดิ แกก็ว่างั้นแล้วก็บอกว่ายิ่งให้มันก็ต้องยิ่งหา
อืม
ไม่งั้นจะไม่มีมาให้อีก พูดเสร็จแล้วแกก็บอกว่าการที่หัดฝึกให้เนี่ย มันทำลายความคิดจะเอาตะพึดตะพือ เอาไม่มีขอบเขตเอาไม่มีศีลธรรมเอาไม่มีระเบียบแบบแผน
ค่ะ
ได้เป็นเอาได้เป็นเอา อะไรแบบที่มันเป็นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย โกงนิดโกงหน่อยแต่เมื่อวานนี้ไม่โกงหน่อย นาวาอากาศเอก ทหารอากาศ โดนโกงไปตั้ง10 ล้าน
อืมค่ะ
โดยเฉพาะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ถือว่าเป็นแก๊งมหาภัยในการโกง เป็นแก๊งที่ร้ายกาจที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ในการโกง นั้นการโกงจึงเกิดมาจากการไม่เคยช่วยไม่เคยให้อาตมาไปเทศในเรือนจำเขาเอานักโทษที่ขี้โกงเงินเนี่ย มาให้ฟังเทศ เทศจบตอนท้ายเขาถามเขาไปคำหนึ่งว่าเคยทำบุญตักบาตรกับเขาบ้างไหม มันบอกไม่เคยเลย มันเลยไม่มีภูมิคุ้มกันไง ไอ้เจ้างกไอ้โกงเนี่ยเพราะว่ามันไม่ทำสิ่งตรงข้ามบ้าง ปล่อยให้มีแต่ฝ่ายเดียวมันห่อหุ้มจิตใจ
อืม
ในที่สุดจิตใจเขาก็กลายเป็นห่อหุ้มไปด้วยจิตจะเอาจะโกงจะ
อืม
เรียกว่าหากินหากรรมหาโกงหาเวรไม่เกรงไม่กลัวบาปกรรมอะไรตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันคิดมาติดสันดาน อย่างนี้ครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มีคนเล่าขำดี เขาบอกว่าเขาชอบนิทานที่จะมาเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เขาเลยไปเล่าให้กับคนเศรษฐีแต่อะไรปรากฏว่ามันมีได้เรื่องหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่งแกก็โกงนิดๆหน่อยๆทีแรก พอฟังนิทานเรื่องนี้เสร็จแกบอกกูไม่เอาแล้ว ไม่โกงแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมนิทาน เศรษฐีตายแล้วติดสินบนยมบาลน่ะ
อ๋อที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังอยู่ใช่ไหมคะตอนแรกให้เงิน5
ใช่ ใช่
บาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันโกงก็มาทุกแล้วก็ไม่เคยมีคดีติดกับติดคุกติดตารางเพราะมันเอาเงินไปฟาดหัวเจ้าหน้าที่อัยการศาลอะไรไม่รู้ ผลที่สุดรอดคดีหมดทุกคดีแต่วันหนึ่งเกิดปุ๊บปั๊บตาย
ค่ะ
แล้วเงินเหลือเยอะแยะเลย พอตายปั๊บยมบาลก็ลากไป มันก็นึกเลยว่าสันดานยมบาลคงไม่ต่างกับพวก เจ้าหน้าที่รัฐอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็เลยบอกอ้าว วันนี้ให้เรากลับไปใช้เงินสักพักได้ไหม ให้เราไปเกิดไหม ให้อย่าเพิ่งตายเลย ให้วิญญาณไปเข้าร่างแต่ใช้เงินสักพักหนึ่ง ปรากฏว่ายมบาลบอกว่า ไอ้นี่ มาติดสินบนอีกแล้วสิ ใช่ เอาเลย50,000ที่แรก
อืม
ยมบาลก็แหมคืนเอาไม้กระเท้าแทกพื้นตั้ง แล้วก็สะบัดหน้าไปทางอื่นไอ้นี่ก็เดินตามอ้อมไป น้อยไปเลย อย่างนั้นให้สักล้านเอาไหม ยมบาลก็เอาตุ้มลงไปกับพื้นแล้วก็สะบัดหน้าไปทางอื่น
ค่ะ
ปรากฏว่า แหมคราวนี้ เศรษฐียังตามไปแล้วบอกเอาเถอะนะคราวนี้ให้5 ล้านเลย ยมบาลกระแทกพื้นโครมนะที่ไม่หันหน้าไปทางไหนอะ เพ่งหน้าไปที่เศรษฐีที่ตายนี่บอกเอามาเดี๋ยวนี้
อืม
เอามาเดี๋ยวนี้5 บาท นั่นคำแต่ไม่มีมาสักบาทนึง
อืม
ตั้งกันนั้นมา ก็เลยนึกได้ว่าแต่นึกได้ก็สายไปแล้วไอ้ลายนั้นแต่โยมก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าแล้วก็ได้เศรษฐีกลับใจได้คนหนึ่ง
อืม
ไม่กล้าโกงใครต่อไปแล้ว
ค่ะค่ะเป็นไปตามสุภาษิตด้วยหรือเปล่าคะหลวงพ่อคะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเนี่ยค่ะ
นี่เลยโบราณว่าไว้เป๊ะเลยซึ่งกินไม่หมดคดกินไม่นานโกงกินคดกินเดี๋ยวก็โดน
อืม
ยึดทรัพย์บ้างติดคุกบ้าง จะไม่รู้ว่าตายนี่ยมบาลจะไปเขกหัวอีก ยังไงยังไงก็ขอให้ช่วยกันคิด สักนิดว่าโกงไปไหมตายแล้วเอาไปไม่ได้เลย ตายแล้วเอาไปไม่ได้ยังจะไปโกงทำไม จะไปก่อเวรก่อกรรมก่อบาป เอาไว้ทำไม คนเราเนี่ยระหว่าง บุญเสบียงบุญหรือบารมี เดี๋ยวไม่กี่วันก็จะจับ มีเทศมีท็อกที่ห้างเซ็นทรัลลาด เซ็นทรัล ถนนแจ้งวัฒนะ เรื่อง เนี่ย เรื่องเสบียงบุญ
ค่ะ
อืม
คนอย่าตุนเสบียงบาปไปเลยเอาเสบียงบุญไปกันเถอะ
อืม
อืม ค่ะค่ะแล้วหลวงพ่อคะอย่างนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะต้องฝึกให้ติดเป็นนิสัยใจคอไปเลยใช่ไหมคะเรื่องของสัญชาตญาณการไม่โกงเนี่ยค่ะทำให้เป็นนิสัยต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วจะขัดเกลาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ มันสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองไปเรื่อยๆ พอคิดจะเอาขึ้นมามันก็จะตะเพิด ไม่เอาไม่เห็นแก่ตัว ไม่ทำชั่วทำบาป ไม่เอารัดเอาเปรียบ เพราะความเอารัดเอาเปรียบเนี่ย มันเป็นเรื่องโหดร้ายที่สุดเลย
ค่ะซึ่งจริงๆคำความหมายของคำว่าโกงนี่ก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขโมยการลักทรัพย์การยักยอกการเบียดบังลวงหลอก
โกงเวลาก็มีนะ รับราชการเนี่ย
อืม
งานก็เข้า8ไปเข้า9 งานเขา
อืม
ค่ะ
เลิก4 โมงก็ไปแล้ว3 โมงออกแล้วไอ้นี่ก็เรียกโกงเวลา
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เงินทองเท่านั้นนะคะ เวลาในการทำงานทำไม่เต็มเวลาแต่รับเงินเต็มนี่ก็เป็นการโกงเหมือนกัน
อืมอันนี้เขาเรียกว่าคนอู้งานนะคะ
นี่แหละ ใช่
<laughs> ค่ะวิบากกรรมของการโกงจะต้องเจออะไรยังไงบ้างคะหลวงพ่อ
ตระกูลโกงนี่เขาเรียกว่ามาจากเปรต คือว่าเกิดมาเนี่ยชาติก่อนก็อาจเคยเป็นเปรต
อืม
พอมาชาตินี้ก็ติดนิสัยเดิม เพราะฉะนั้นคนโกงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปเป็นภูมิของเปรต แล้วแม้แต่ยังไม่ตายเนี่ยเขาก็เรียกแล้วนะ มนุษย์สเปโต คือมนุษย์เป็ดเปรต
อืม
อืมค่ะ
มีความงกความโลภความต้องการ เขาจึงใช้คำว่ามนุษย์สเปโต เป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ย
อืม
เพราะอารมณ์อยากจะได้ของเขาเนี่ย มันเล่าเผาใจเหมือนอย่างกับเปรต จึงเรียกว่า คนโกงมีนิสัยเปรตที่เกิด
อื
อื
ม
ม
ค่ะค่ะแล้วความซื่อสัตย์สุจริตล่ะคะหลวงพ่อคะอันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์
ก็เป็นสมบัติของคนดี
ค่ะ
คนที่สัตย์สุจริตเนี่ยมันจะมีเครดิตในชีวิตสูง มันจะมีความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ ใครยึดถือหลักนี้ไว้ พูดจาอะไรก็มีเครดิตคนเชื่อถือ จะไปร่วมหุ้นร่วมแรงอะไรกับใครเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราแล้วก็คือมีเครดิต คนซื่อสัตย์เป็นคนมีเครดิต
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ได้ทั้งในส่วนของพุทธศาสนิกชนแล้วก็ในวงการสงฆ์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ข้าราชการพ่อค้าพระสงฆ์ต้องดำรงตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมิฉะนั้นแล้วจะเป็นคนทรยศคดโกงเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนที่เรียกว่าเสียหายใช้ไม่ได้เพราะนั้นอยากจะอยู่เป็นมนุษย์ที่ดีต้องเป็นมนุษย์โส ใจสูงอย่าใจต่ำ คนโกงมีใจต่ำ
อืม
คนซื่อสัตย์สุจริตนี่ก็เรียกว่าคนใจสูงเป็นมนุษย์โส คนโกงเป็นมนุษย์สเปโต
อืมค่ะ
อืม ก็คือเป็นมนุษย์ที่ทำตัวเหมือนเปรตนี่ไม่ได้แบบนี้คือคนโกงนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะหลวงพ่อจะมีอะไรทิ้งท้ายหรือฝากไหมคะ
ก็ยังขอฝากอย่างเดิมนะช่วยหน่อยญาติโยมเวลานี้ทุเรียนนนท์ก็ออกมาไว้ที่วัดเนี่ยเขามาส่งวันละ20-30 ลูกรอบๆวัดเนี่ยเอามาให้แล้วราคาก็เริ่มลงแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยลูกละ 40,000 50,000 เดี๋ยวนี้ไม่ถึงหมื่นแล้ว
อืม
<coughs> ขนาดก้านยาวก็ยังไม่ถึงหมื่นเลย
อ
อื
ื
ม
ม
มาได้เลยตอนนี้มะม่วงชมพู่ล้นวัดแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยมาระบายไปเลี้ยงคนยากคนจน
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใครเป็นเจ้าของบริษัทก็เอาไปเลี้ยงพนักงานให้เขาได้กินดีอยู่ดีบ้าง จะได้ทำงานให้มีประสิทธิภาพกำไรบริษัทจะได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ซึ่งการเดินทางไปวัดสวนแก้วนี่ก็ไม่ได้ลำบากเลยง่ายมากๆนะคะหลวงพ่อสามารถที่จะนั่ง MRT สายสีม่วงไปลงสถานีบางพลูประตู4นั่งรถสองแถววินมอเตอร์ไซค์เข้าไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
สะดวกเยอะเดี๋ยวนี้ทางดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าก็มีมาแท็กซี่ก็ได้รถประจำทางก็ง่าย
ค่ะ
เชิญเลยเชิญเลยนะ
ค่
ค่ะ
ไว้มาเที่ยวกันหน่อย
ะ ค่ะ
ค่ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อคะ
นมัสการค่ะ
เจริญพร